ไปเรียนมาจาก
โอ้โห สุดยอดเลย
ปอยเปต
โอ้โห โอ้ โอ้ แน่นอนเลยว่ะ
ไปเรียนมาจากปอยเปต
อื้อหือ สุดยอดเลย มาดูการเชื่อมแบบเซียนๆ ครับผมนี่
เซียนมาก อะละอะไร
โอ้ เสียง ฟัง สังเกตเสียง สังเกตเสียงนี่มาก พรืดพรืด
หมดแล้ว
ฝีมือ ฝีมือ
ถ้าเชื่อมทะลุไม่ใช่ฝีมือแล้ว
ไง นังโชนតែត្រុតត្រុតណោះ វ៉ាប ใส่ចូលភ្នែកទៅ។